มาแล้ว
สตาร์ทกันแล้วแล้วไปไหน
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูบ้านกันค่ะ แล้วกลับกล้องกลับกล้องเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านนะคะ นี่ค่ะ พี่หลานค่ะเจ้าของโครงการ
<laughs> ซึ่งหัดไลฟ์วันแรกนะคะ
ค่ะ อ่า นี่เลย
ตึงดึง
หลังนี้กำลังทำสีใช่ไหมคะพี่หลาน
ใช่ใช่
หลังนี้จองยังคะ
หลังนี้จองแล้วค่ะ
จองแล้วพื้นที่เท่าไหร่คะ
หลังนี้มีลูกค้าแล้ว หลังนี้รู้สึกจะ หกสิบห้านะ ถ้าจำไม่ผิด
ประมาณนะคะ
ค่ะเพราะว่า
ราคาประมาณ
จำไม่ค่อยได้
ราคาประราคาก็สี่ล้านต้นต้น
สี่ล้านต้นๆเหมือนกันค่ะ
สี่ล้านต้นต้น ตอนนี้หลังที่พื้นที่ที่แบบราคาแบบถูกสุดเลยเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สี่ล้านสองค่ะสี่ล้านสองอยู่ที่ประมาณหกสิบตารางวาค่ะ
สี่ล้านสองนะคะ อย่างนี้มัดจำเท่าไหร่คะ
มัดจำมัดจำจองห้าพันค่ะทำ
จองอ่อจองขอโทษเลยค่ะจอง
ใช่ จองห้าพันทำสัญญาสองหมื่นค่ะ
พาเข้าไป ระวังเตะกระป๋องสีนะคะ
ใช่ใช่พอดีหลังนี้ช่างกำลัง นี่ช่างกำลังนั่งทำงานกันอยู่
อ่าสวัสดีค่ะ
ซึ่งเปิดเพลงสนุกสนานมาก ซึ่งเปิดเพลงสนุกสนานค่ะ
ใช่ค่ะเข้าไปดูได้ขอขอดูข้างในหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง
ใช่ รอ ไม่เป็นไรเลย ช่างทำกัน มากันสองคนเหรอคะ อ๋อ ให้มาสามคนนะ
ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆ
ใช่ใช่นี่เป็นห้องโถงห้องโถงซึ่ง
ข้างล่างมีห้องน้ำกี่ห้องคะ
ข้างล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ
ตรงนี้เข้าห้องน้ำได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะมาค่ะเก็บของค่ะ
ต้องไปเข้าตรงนู้น
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นห้องน้ำข้างล่างค่ะ
อันนี้ใช้วัสดุอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช้วัสดุอย่างดีค่ะน้องปุ้ย นี่เป็นห้องน้ำข้างล่างแล้วก็
แล้วถ้าทางนี้อะคะ
อันนี้ลูกค้าจริงๆของเราจะเป็นห้องห้องห้องครัวนะคะแต่อันนี้ลูกค้าไม่ไม่เอาห้องครัวในบ้าน
อ่า อ่า
ลูกค้าเขาเอาห้องครัวข้างหลัง ซึ่งเราจะพาไปดู
อ๋อคือเราสามารถเปลี่ยนแบบจากแบบมาตรฐานได้ด้วย
ถ้าเรายังไม่ได้ทำใช่ใช่ถ้าหลังที่เรายังไม่ได้ทำอะค่ะ อันนี้ลูกค้าเขา ลูกค้าเขาต่อเติมครัวออกมาข้างนอก
ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วใช่ไหมคะพี่หลาน่
ค่ะ ใช แล้วอันนี้ก็แบบ มีซักล้างข้างนอก คือลูกค้าเขาทำต่อเติมออกมานะคะ เอาแอบเห็นช่างด้วย
เห็นช่างด้วย ดูได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวข้างบนข้างบนขึ้นได้ไหมคะ
แล้วก็ นี่กันค่ะได้สิคะปะเราไปดูข้างบนค่ะ
โอ้ยตอนนี้มีคนดู
ซึ่งยังไม่เสร็จ
ตอนนี้มีคนติดตามสามหมื่นมีคนดูไลฟ์เราสามหมื่นแล้วค่ะ
<laughs> มีคนดูไลฟ์เราเยอะมาก ซึ่งนี่เราก็มี วิทยุเรดิโอด้วย <laughs> ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ทำราวบันไดนะคะ น้องปุ้ยระวังร่วงลงไป
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวขอเป็นหน้าม้านี่สามคนที่สามหมื่นกันนะคะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวครบสี่หมื่นพี่หลานจะเต้นโชว์นะคะ
ถูกค่ะ จะมีคนดูไหมคะ จะมีคนออกมาก็ตอนนั้นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นบน ชั้นบน ชั้นบน ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ทำราวบันไดนะคะ จะดูโล่งๆนิดนึง ซึ่งกระเบื้องข้างในเนี่ย กระเบื้องข้างบนข้างล่างเนี่ยลูกค้าเลือกเองได้เลยนะคะ
อ๋อเลือกแบบกระเบื้องเลือกลายได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ นี่คือในกระจกก็จะเห็นเราสองคนสวยงาม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเป็นลูกค้าเลือกเองนะคะ
กว้างมากค่ะ
นี่ห้องนอนใหญ่ นี่ห้องนอนใหญ่ ซึ่งลูกค้าขอทะลุกำแพง
อ้าวทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้อะคะเขาเปลี่ยน
ลูกค้าขอทะลุกำแพงใช่ไม่ไม่ไม่เอาระเบียง
เปลี่ยนหลังคาได้ด้วย
ใช่
อุ้ยสวย
พอดีเป็นหลังที่
อุ้ยหลังนี้ทำกระจกกว้างเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าลูกค้าไม่เอา ไม่เอา ขอทะลุระเบียงออกไปค่ะ ซึ่งปกติของเราจะมีระเบียงอยู่
สังเกตหลังตรงข้ามใช่ไหมคะปกติจะเป็นแบบนั้นจะเป็นแค่ประตูออก
ใช่ใช่แล้ว ใช
อันนี้เขาเป่ลี่ยนแบบ
มาเรามาแอบดูกัน
อุ้ยสวยอะ
เรามาแอบดูบ้านตรงข้าม
กว้างมากเลยค่ะ จะกระโดดออกไปไหมคะเดี๋ยวจะเป็นกระจกหรือจะเป็นโล่งๆอย่างนี้
ก็ไม่ได้ จะ น่าจะเป็นกระจกนะคะ อ่ะ เรามาแอบดูเพื่อนบ้าน
อ่าได้ค่ะ ดูบรรยากาศในโครงการนะคะ
แอบดูเพื่อนบ้าน ซึ่งก็ยังไม่ ยังมีข้าวของที่ เรากำลังทำก่อสร้างอยู่นะคะ
เป็นโครงการเล็กๆน่ารักน่ารักเป็นบ้านสองชั้นหมดเลย
น่ารักอบอุ่นค่ะ ยี่สิบสอง หลังเท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เท่อะ
ตรงนี้เท่ ห้องน้ำนี่ลูกค้าดีไซน์เองทั้งหมดนะคะ หมายถึงกระเบื้องข้างในอะค่ะ
อ๋อเลือกเลือกแบบกระเบื้องได้เองเลยชอบสไตล์ไหน
กระเบื้องนี้ลูกค้า ลูกค้าเลือกแบบกระเบื้องได้เลย ใช่ใช่ ค่ะ ต้องเป็นหลังที่เรายังไม่ได้ปูนะคะหลังที่เรายังไม่ได้ปูลูกค้า
อ๋อ
ถ้าลูกค้ามาเลือกหลังที่ยังไม่ได้ปู
อันนี้เหลือกี่หลังคะที่ยังไม่ได้ปูอ่ะ
ยังไม่ได้ปูตอนนี้เหลือหนึ่งสอง เหลือ
เหลือแค่สองหลังนะ
สามละ สามหลังค่ะ
สามต้องรีบต้องรีบ
เหลือสามหลังค่ะที่ยังไม่ได้ปู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับข้างบนค่ะ
ต้องควรมีสามห้องนอนสองห้องน้ำเลยใช่ไหมคะ
สามห้อง ใช่ ตุ้งแนวแป้วเห็น เห็นถนนกันเลยทีเดียว ค่ะ
นั่นเป็นโรงเรียนนานาชาติใช่ไหมคะ
ถนน มองออกไปปุ๊บ
โรงเรียนนานาชาติใช่ไหม
โรงเรียนนานาชาติบ้านฉางค่ะคุณ เลิศค่ะคุณคะ ทำเลดีไม่มีอีกแล้วค่ะ
แล้วข้างหน้าจะทำอะไรนะคะ
ข้างหน้าพี่หลันอีก อีกสัก อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็จะทำตึกอาคารพาณิชย์สามชั้นค่ะ
อืม
หน้ากว้างห้าเมตรค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้อะค่ะ
จองยังคะจองยังคะ
ยังไม่ได้เปิดจองเลยค่ะ
ยังไม่ได้
รอพี่โควิดหายใจหายคอก่อนค่ะ
โอ้ยตรงนี้โล่งมากเลยอะ
ใช่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ
มันมันมันเดินหากันได้ไหมคะอันเนี้ย
คุณผู้ชม อันนี้ปกติบ้านตัวอย่างบ้านแบบเดิมพี่หลานเนี่ยจะเดินหากันได้ แต่ในลูกค้าเขาไม่เอาระเบียงตรงนี้ใช่ใช่
อ๋อเขา อ๋อไปดูตัวอย่างบ้านหลังนู้นได้นะคะ
ใช่เราแอบดูเขา
แหกได้ไหมคะแหกจอได้ไหมคะแหกไม่ได้
<laughs> เรียกว่าซูมเรียกว่าซูม
ซูมซูมซูม
เรียกว่าซูมค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูหลังที่นี่กันไหมหลังตัวอย่างที่
ที่ไหนเดีย
ที่เป็นแบบมาตรฐานหลังนั้นไหมคะ
เอาไปสิไปสิ
ไปจะได้ไลฟ์ยาวๆเลยค่ะเพราะตอนนี้คนติดโอ้ยสี่สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้วค่ะ
ยาวเลยเหรอ สี่หมื่นแล้วนะ
สี่หมื่น
เวลาเดินเนี่ย เวลาเดินเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราจะ
เพราะว่าเดี๋ยวเรา
ไลฟ์ที่หลังสไลเดอร์ลงไปก็โอ๊ย
เห็นไหม ดีนะไม่โดนจมูก <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้าน บ้านที่
นั้นเป็นมาตรฐานเลยใช่ไหม
บ้านมาตรฐาน
ตกแต่งแล้ว
บ้านมาตรฐานหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า standard อะค่ะ
standard
เก่งภาษาอังกฤษมาก เสร็จไหมคะช่างวันนี้
เราไม่รีบเราจะอยู่ไหนแล้ว
อันนี้เป็นช่าง อันนี้เป็นช่างของเรา
เราออกกล้องค่ะทั่วโลกแล้วค่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ้าน บ้านซึ่งเราออกสื่อตลอดนี่บ้านลูกค้า นี่บ้านลูกค้า
วันนี้ไม่ค่อย
วัน
ลมเย็นดีค่ะ
แบบเย็นนี้เบาๆอ่ะบ้าน
นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่ายสองกี่โมงเนี่ยบ่ายสองโมงครึ่งนะคะดูลมดูลมดูธงดูธง
ดูธงเป็นตัวอย่างดูธงเป็นตัวอย่าง
ดูธงดูธง ดูธงลมดีมากค่ะโครงการนี้ลมดีมากออกโป่ง
อ๋อ ลมดีนะ
เย็นสบายค่ะใกล้ทะเลห่างทะเลประมาณสองกิโล
สองจุดห้า
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึง สองจุดห้า ดี อ่ะ เนี่ยค่ะเดินเข้ามานี่ก็จะเป็นทางเข้าโครงการแล้วค่ะ
ได้ไปทะเลชิวๆ
ทุกคน ทุกคน เพราะว่าเห็นเขาพูดแบบ ทุกคน
สี่หมื่นกว่าคนนะคะที่ติดตามอยู่ตอนนี้
จริงๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน บ้านตัวอย่างที่เรา รถนี่ไม่ได้แถมนะคะ รถแม่ค้า
ซื้อรถแถมบ้านซื้อบ้านแถมรถ
<laughs> อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เราเห็นกันคุณหน้าคุณตาชินตา
อันนี้บ้านเลขที่เราจะเป็นหนึ่งเก้าเก้าเอ้ยอะไรนะเก้าเก้าเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
ไม่เก้าสิบเก้า โครงการเราจะเป็น เก้าสิบเก้า ทั้งหมด นี่นี่ เก้าสิบเก้า ทับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังนี้จะเป็น เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าเจ็ด
ส่วนทะเบียนรถก็จะเป็นสองเก้านะคะแล้วแต่เลขที่จะชอบนะคะแต่หวยออกไปแล้ว
<laughs> แต่หวยออกสามเก้า
<laughs> เอาไว้งวดหน้านะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ล็อกไหมคะ
หรือไม่ค่ะ
หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของหลังนี้ขายเท่าไหร่
หลัง หลังนี้ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in
คือได้ทั้งหมดที่เราจะเห็นวันนี้เลยสุดยอด
ถูก เชิญค่ะ น้องปุ้ย
เชิญค่ะเข้าก่อนเลยค่ะ
เชิญ เข้าก่อนเลยค่ะ
เข้าก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เราจะ
เท่าไหร่นะคะอีกทีนะคะขอราคาขอราคา
ขายพร้อมขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
สี่ล้าน ค่ะ ได้ทุกอย่างเลยแบบที่จะเห็น
ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยค่ะ
ฟรีค่าโอนด้วย
ใช่ แล้วเราก็จะติดแอร์ให้อีกสามตัวค่ะน้องปุ้ย
แถมเองสามตัว
ถูก
คุ้ม
ทีวีเราไม่แถมนะ
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่คะ
เพราะว่าทีวีพังแล้ว อันนี้พื้นที่ หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ
โอ้
นี่ทานข้าว มีผลไม้รับแขก
ข้าวค่ะ
มีผลไม้รับแขกด้วยเชิญค่ะ
ข้าวค่ะ
ค่ะ
กินข้าวค่ะกินข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวให้ดูนะคะกินข้าวค่ะโอเคค่ะได้
<laughs> กินข้าวต้องกินข้าวให้ดูด้วย
ขอข้าวเหนียวเลยค่ะแล้วยังมีข้าวเหนียวส้มตำ
ค่ะ คืองาน built-in เนี่ย ลูกค้าสามารถเอาเป็นชิ้นๆได้นะ คือถ้าเกิดลูกค้าบอกไม่ชอบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องครัว เราไปดูห้องครัวกันดีกว่า ห้องครัวนี่คือโครงการจัดให้ทั้งหมดทุกหลังอย่างนี้เลยนะคะ ดูสิคะ
แต่ลูกค้าบางคนก็ไม่เอาห้องครัวเปลี่ยนเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ
บางคนใช่ใช่บางทีแบบ
เราก็จะ
เขามีแม่บ้าน
เป็นแถมสปอยเลอร์แทน
สปอยเลอร์แทน อันนี้คือของ อันนี้ของโครงการทั้งหมดนะคะ ที่เห็นที่ลูกค้าเห็นอยู่ในนี้คือแบบ
หม้อด้วยเหรอคะ
หม้อไม่
คือหลังนี้ให้หมดเลย
คือ คือค่ะ ก็จะมี ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะฮูด
เออเครื่องดูดอากาศใช่ไหม
ชั้นใช่ใช่ อันนี้คือของโครงการทั้งหมดเลยส่วน
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเนี่ย
กระเบื้องเนี่ย ลูกค้าเลือกเองเหมือนเดิม กระเบื้องทุกอย่างที่เห็นนี่คือลูกค้าเลือกเองเหมือนเดิม
คือหลังนี้โคม่านได้ไปเลยอย่างที่เห็นทุกสิ่งอย่าง
ใช่ใช่ เลือกไว้สวยมาก ดีไซเนอร์เราออกแบบบ้านไว้สวยมาก
อันนี้คือรอเจ้าของมาอยู่ เลย
ซื้อมาก็มาอยู่ได้เลย อันนี้เป็นซักล้าง
แบบกระเป๋าเข้ามาได้เลย
กระเป๋าได้เลย เราเห็นไหมคะ ห้องรับแขกเรา
จอดรถได้สองคันใช่ไหมคะ
จอดรถได้สองคันค่ะ
กว้างมากนะคะ
ใช่ แต่ถ้ามีรถสามคันก็จอดหน้าบ้านได้ถนนเรากว้างมาก
จอดหน้าบ้านได้ค่ะ ตรงตรงที่จะสร้างอาคารพาณิชย์ก็ฝากรถได้
ฝากรถได้แต่ว่าเดี๋ยวกลางคืนมันจะเป็นห่วงนิดนึง
ฝากรถได้
เชิญค่ะ ข้างบนกันค่ะ แนวแนว
บันไดกว้างมากเลยนะคะ
บันไดกว้างมาก คุณพ่อติดเองค่ะ
เอาเอาของวางข้างบันไดได้
<laughs> ของวางได้
ถ้าเป็นบ้านของอยู่ตามบันไดได้
เชิญค่ะ ดูบ้านซะก่อน
โหหลังนี้คุ้มมากเลยค่ะ
คุ้มค่ะ มีต้นไม้แถมให้ด้วย
แถมต้นไม้ด้วย
ใช่ มีสามห้องนอนนะคะ เราจะเริ่มดูจากห้องห้องห้องน้ำก่อน
เอาเอาเอาห้องน้ำก่อนค่ะห้องห้องห้องก่อนก็ได้ค่ะขอตรงกลางก่อนเลย
ขอตรงกลางก่อนค่ะ
ห้องส่วนรวมนะ
ห้องน้ำอ่ะ เจอเราอีกแล้วค่ะ
เจออะไรกัน
ห้องน้ำ
เราจะอาบน้ำโชว์
เจอเราอีกแล้วค่ะ กระเบื้องลูกค้าเลือกเองได้เลยเหมือนเดิมนะคะ
กว้างมาก
กว้างมาก
ดู
ตุ้งแนว
หน้าต่งหน้าต่างสว่างนี่ไม่ต้องเปิดไฟเปิดแอร์
ไม่ต้องเปิดฝาเปิดเปิดหน้าต่างลมเข้าค่ะ เราจะไปดูห้องนอนห้องเล็กกันก่อนไหม
อ่ะได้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 ค่ะ
ห้องนอนลูกไง ติ้ว
น่ารักน่ารักได้ตู้เสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ได้ตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ บ้านหลังนี้พร้อมขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์
ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
built-in
อืม
ค่ะ เปิดตู้ซิ มีใครแอบอยู่ไหม
เดี๋ยวมาเล่นซ่อนแอบในตู้อะไรได้หมดเลยค่ะ
ไม่มีนะ
นี่
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ขนเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยถ้าเป็นบ้านหลังนี้
ได้เลยค่ะ
เราแอบถ่ายข้างบ้านดีกว่า ตุ้งแนว มีอีกหลังหนึ่งที่กำลังเพิ่งฉาบเสร็จนะคะ ลูกค้าหลังนั้นก็คือลูกค้าก็ ออกแบบกระบงกระเบื้องเองได้เลยทั้งหมด แอบดูลูกค้าตลอดเลย แอบดูข้างบ้านตลอดเลย
เขาต่อหลังบ้านกันออกมาแบบเต็มพื้นที่มากเลยค่ะ
อลังการก็คือใช่ใช่
หลังบ้านต่อออกมาได้อีก
ใช่ใช่คือมีพื้นที่เหลือเยอะพอลูกค้าต่อออกมาแล้วก็แบบ
เขาก็เอาเก้าองเก้าอี้มาวางเป็นครัวแบบเป็นแบบว่าที่นั่งกินข้าวไปเลย
ใช่ใช่เราแอบส่องต้นไม้แล้วมีต้นมะละกอ
มีมะละกอด้วยโอ้
ใช่ เราจะไป
ดินดีมากนะ
<laughs>
แถวนี้หากินง่ายค่ะร้านอาหารเยอะค่ะ
ใช่ใช่นี่เราจะมาดูห้องนอนอีกหนึ่งห้อง
อันนี้เป็นถนนเส้นพาราใช่ไหม บ้านฉางพารา
บ้านฉางพาราใช่ใช่
พาราเนาะ
มันจะอยู่ระหว่างสนามกอล์ฟกับโรงเรียนนานาชาติอะค่ะ ทุกคนต้องบอกทุกคนด้วย
ทำเลดีมาก แตนแตนแต
นี่ไงคะทุกคนมันก็ต้องบอกทุกคนด้วยจะเห็นเขาเขาเขาเวลาเขาเวลาเขาไลฟ์เขาจะพูดว่าทุกคนทุกคน
น ทุกคนค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน
อืม
ปึ๊บ
นี่ค่ะทุกคนเราก็เปิดระเบียงมาไอ้ยะ
คนค่ะเราก็จะวิ่งไปค่ะเราจะไปเข้าห้องนู้นค่ะ
เรา เราเราก็จะ
ห้องนู้นเปิดอยู่หรือเปล่า
เรา ไม่รู้ล็อกหรือเปล่าคะน้องปุ้ยเข้าไปดูก่อนค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเปิดให้พี่หลานคุยตรงนี้กางเต็นท์ย่างหมูกระทะได้เลย
<laughs> ปรากฏว่าบ้านล็อกค่ะทุกคนกลัวนกบินเข้าเราล็อกไว้ก่อน เราดูบรรยากาศข้างนอก ระเบียงเรากว้างมากไว้ตากผ้าห่มมุ้งหมอนได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนมาคุยกันเร็ว ป้าออน ป้าออนดูหนูอยู่หรอ ขอบคุณค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าออน สวัสดีค่ะคุณนิคม สวัสดีค่ะพี่ออสออส สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์ คุณไมตร
โอ้ยมาเต็มเลีย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตอนนี้มีห้าหมื่นแล้วอะห้าหมื่น
ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
นี่หันหันมาหันมาหันมากับกล้องตรงนี้นะคะ
กลับกล้องมาทำอะไรคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้กับกล้องอ่ะ
ไว้ มาสวัสดีเราค่ะ หมวกเราจะใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนใช่ใช่เดี๋ยวเราเราไม่ได้แบบ
โหเราจะใหญ่นิดนึง ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าหลัง
ตอนนี้สี่ สี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วค่ะสี่หมื่นห้าหมื่นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะทุกคน อ่ะ โครงการเรามีแค่ยี่สิบสองหลังนะทุกคน นี่คือถ่ายเข้าไปก็มีแค่นี้หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ
ตรงนี้กางเต็นท์ได้เลยนะ
กางเต็นท์ค่ะ ย่างหมูกระทะค่ะ กลางค่ำกลางคืน นี่คือน้องห้องนอน master ของเราทุกคน น้องปุ้ยยังไม่พูดคำว่าทุกคน
ทุกคนต้องทุกคน ทุกคน
<laughs> ทุกคน
สี่สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าวิวที่ดูเราอยู่นะคะ
ใช่ใช่ ทุกคน อันนี้คือ ห้องนอนใหญ่ของเรา ซึ่งใหญ่จริงๆค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเชื่อมต่อไปกับระเบียง
อ่า
ระเบียงซึ่งระเบียงใหญ่มาก ค่ะ
อ๋อแต่หลังเมื่อกี้เนี้ยเขาคือทะลุออกไปเลย
เขาไม่เอาระเบียงใช่ใช่
อ๋อก็คือห้องจะยิ่งใหญ่เลย คือถูก
สวยๆค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าออน
ห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ได้หมดเลย built-in ได้หมดเลย
ห้องน้ำ คือบ้านหลังนี้เราให้หมดเลย built-in built-in ค่ะ
โหสุดยอด
ทั้งหมดนี้
ที่นอนอะไรเตียงหมดเลย
ที่นอนลูกค้าอยากได้ให้เลยค่ะคุณคะ
ไม่ไม่เอาอะไรออกไปแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำในห้องในห้องนอนนะคะห้องน้ำในห้องนอน คนก็สวยค่ะ บ้านก็สวย ป้าพูดแล้วก็ถูกอีกค่ะ อันนี้ห้องน้ำในห้องนอนนะคะ คือลูกค้าก็เลือกกระเบื้องเองได้เลยเหมือนเดิม เหมือนกันทุกหลังนะคะ หลังที่เรายังไม่ได้ปูกระเบื้องลูกค้าเลือกกระเบื้องเองได้เลย ข้างบนของเราจะเป็นลามิเนตค่ะ น้องปุ้ยเป็นลามิเนต
อืม
ทั้งหมดเลย แต่ถ้าลูกค้าไม่โอเคกับลามิเนตเราก็เปลี่ยนเป็นกระเบื้องได้ค่ะ
อืมแต่อย่างนี้ดีนะไม่ลื่นดี
ไม่ลื่นดีเนาะ
ใช่ผู้ใหญ่เออ
เป็นผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเป็นกำนันก็ไม่ลื่นเหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่ได้
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันได้หมด
<laughs> ต้องล็อกไหมคะ
ไม่ต้องค่ะนกนกไม่เปิดนกเปิดเองไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีใครเข้า
เป็นยังไง จบ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยววันหลังพี่หลานจะมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะคะ
เรียบร้อย มาให้ดูใหม่แล้วก็
ได้แล้วชินแล้วชินแล้ว
ไม่ถ้าเกิดแบบมีการสลับมาดูหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็จะได้แต่งหน้าสวยๆแล้วจะ
ได้ เราไปสลับข้างล่างกันดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหน้ามืด
อันนี้ อันนี้เราก็ยังอยู่
ยังอยู่ยังเขายังอยู่เราอยู่
อ๋อ ห้าคน
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทำงานนะคะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้เปิดดู
อ๋อ
อาจจะไลฟ์วันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ย
นี่ไงครับเคาน์เตอร์ อันนี้เราก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านหลังนี้
เก้าอี้ด้วยใช่ไหมคะแก้วด้วย
เก้าอี้ด้วย <laughs> ลูกค้าอยากได้ให้หมดเลยค่ะค่ะค่ะ
ให้หมดเลยขอให้มาขอให้มา
ค่ะ นี่ถ้าไม่ไลฟ์อยู่จะบอกว่าแถมไหมคะด้วย
แถมแม่ค้าด้วย
ใช่
<laughs> เลี้ยงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่เอาไอ้ตรงของแถมค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ต้องพูดว่าทุกคน ทุกคน
ได้ค่ะทุกคนทุกคน โอเคค่ะ เราจะจบไลฟ์ก่อนไหมคะ
เรียบร้อยค่ะทุกคน เราจะจบไลฟ์ก่อน ขอบคุณทุกคนที่
เอ้ย ฟินฟินชินไลฟ์ครั้งแรกสนุกเห็นไหม
ใช่ใช่ชอบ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  แล้วทำยังไงล่ะ ทีนี้เราจะจบแล้วว่าทำไม่เป็น
จบแล้วแล้วก็นี่ค่ะกดจบเลย
เราก็ เราก็จบก่อน
หรือเราจะมา bye bye ก่อน
เราจะมาบ๊ายบายกันค่ะบ๊าย
อ่า
บายกันค่ะ
bye bye ค่ะ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
นะคะ
ให้หน
ให้หูนู